ตั้งแล้วค่ะ จะเชื่อม เอ่อ มะนาวค่ะ มะนาวร้อยบาท เหลือไว้สิบลูก แล้วก็ส้มสองโล ส้ม เอ่อ ส้มกับมะนาวทุกอย่างค่ะ ที่กาดกองทรายเจ้า กาดเจ้ากองทรายเจ้า ของน้องน้ำทิพย์ ของน้องทิพย์เจ้า เฮาเคี่ยวดีแห้งดีแล้วเฮาก็จะใส่นี่เจ้า น้ำผึ้งเจ้า น้ำผึ้งของห้าขวดปันสองเจ้า ห้าขวดปันสอง <laughs> ของแป้เจ้า ของเมืองแป้แฮระเบิด <laughs> เกลือ เดี๋ยวเขาก็จะใส่เกลือไปหน่อยเจ้า ข้อปีปีหนึ่งนี่ตัดแขนเสื้อคอเสื้อนี่หลายชุด <laughs> บ่ไหวเจ้ามันฮ้อนเจ้า อันนี้ก็อดเอานะเนี่ย เพราะเคี่ยวมันเมินนะกว่าจะแล้วเนาะ ปะ หมูบ่เคยทำฮะครั้งแรก พอในเฟซแล้วก็แปลงเจ้า ใส่ขิงไปเห็นน้อยเจ้าขิง ขิงซื้อมาสามบาทแล้วก็จ่ายไป อุ้ย ผัดบะเขือเจ้านี่เจ้ามาตอน ฮ้อนก็ฮ้อน ผัดบะเขือยาวสี่หน่วย บะเขือเอ่อ บะเขือเปราะ ถุงหนึ่ง ผัดใส่เต้าเจี้ยวเจ้าตำกระเทียมตำพริกแห้ง เอาผัดลงกับบะเขือ ใส่เต้าเจี้ยวไป เค็มจำลอม ซีอิ๊วเสือเอ๋อยังมาใส่สักอย่างเจ้าใส่แต่เต้าเจี้ยว <laughs> ซีอิ๊วก็ทำมาจากเต้าเจี้ยวนะเจ้า โอเคตอนต่อไปนะเจ้า ยุบลงไปพ่องแล้วเจ้า หอมเจ้า มีขิงตวย วันนี้ลูกบ่าวกับวันหยุดไปปุ้นละ <laughs> แต่งตัวหล่อ ใส่น้ำหอมอย่างกับเปิ้นตักตกถังน้ำหอม <laughs> หอมคือหอมคืน โอเค ปิดต่อ โอเค เอ๊ะ นกหนูอะหยังมาเงียบ ก็เตื้อเปิดน้ำหยดนี่เปิ้นก็มาเล่นน้ำกั๋น ถ้าจะหนีไปตังปุ้นละ ตังตี้ฝนตกก็เจ้า เตื้อเดือดซ้าวฮ้องซ้าวเห็นน่ะ หนีไปเล่นน้ำฝนบ้านอื่นแล้วนะ <laughs> นี่เจ้า ฮ้อนฮ้อนเจ้า <laughs> บนบ้านเปิ้นก็มีห้องแอร์เหลืออยู่สองสามห้อง แต่ข้าเจ้าหนีมาอยู่แพะ เพราะว่าเฮารถเข็นเนาะ ขึ้นลงยากเจ้า เอาไว้ถูกหวยก่อน จะทำห้องกระจกนี่ <laughs> ทำเพดานทำห้องกระจก งวดแล้วก็บ่ได้ซื้อเจ้า ถ้ามีเงินก็เล่นเจ้า บ่มีก็บ่เล่น บ่แปะเปิ้นเนาะ บ่มีตี้แปะ <laughs> สวัสดีเจ้า